เป็นเส้นทางเมืองชลพี่น้องเอ้ย บ่าวสมบูรณ์กำลังเดินทางกลับเนาะ ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์อยู่บ้านตาแหลวเด้อพี่น้องเด้อ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย มาแต่ตลาดเมืองชลพี่น้อง มาฮอดสามแยกตาแหลวแล้วพี่น้อง ทางหลังบ่าวสมบูรณ์นี่สิเป็นวัดโบราณเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์กำลังขับรถกลับเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มื้อนั้นบ่าวสมบูรณ์มาน่ะ <coughs> น้ำท่วมบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ น้ำท่วมหมดเลยนี่ มื้อนี้บ่าวสมบูรณ์มา มื้อนี้ลดแล้ว น้ำลดลงแล้วเนาะ มื้อนั้นน้ำท่วมขาวหมดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ทางนี่บ่ได้ท่วม ฝนตกหน่อยหนึ่งบ่ได้แล้วเขตนี้พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเนาะ มันเป็นห้วยเซน่ะน้อยพี่น้องเอ้ย ห้วยเซน่ะน้อย บ่ได้ใหญ่ปานใด มันก็เลยท่วมง่าย แล้วก็อยู่พื้นที่ต่ำนะพี่น้องเอ้ย อันนี้มันลดลงแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำลดลงแล้ว มื้อนั้นป๊าขาวหมดเลย นี่ แถวนี้แม่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างๆ นี่ท่วมหมด นี่มันลดลงแล้วพี่น้อง มื้อนั้นน้ำท่วมเต็มหมดเลย ทางก็งามอยู่เด้อพี่น้อง ทางบ่ได้เป็นคุ้มเป็นหยังเลย ทางไปเมืองชลนี่งาม อันนี้แฮงหลายมื้อน่ะพี่น้อง ท่วมเต็มหมดเลยแถวนี้ อ๋อ จ้ะ ตายหมดข้าว เฮ็ดข้าวตายหมดเลย ตกอันหนึ่งท่วมโลด เฉพาะยามนี้เขายังบ่ค่อยได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ แถวนี้พี่น้อง เฉพาะเขาจึงปะให้เป็นเดิ่นเลย แบบว่ามันท่วมง่าย มันตกมาแล้วท่วมโลด พ่อเขาจึงบ่ได้เฮ็ดนาพี่น้อง แถวนี้ โอ้ น้ำท่วม เพราะว่ามันเป็นอันเซเด้พี่น้องนี่ เลยในหนึ่งเป็นเซ จะเป็นเซน้อยนะ เซบ่ได้ใหญ่ แล้วน้ำล้นลงมาแล้วมันก็ท่วมหมดเลย จำพอจึงไม้ไผ่หลายแถวนี้น้ำท่วม นี่ยังบ่ทันได้ลดลงเลยพี่น้องข้างๆนี่ มื้อนั้นเต็มหมดนี่ น้ำจนข้ามทางไปพี่น้องน้ำไหลเซาะเจาะ อันนี้มันลดลงแล้วพี่น้องน้ำ โอ้ น้ำยังอยู่เด้อ ปล่อยปลาได้เลยสบายเลย ครัวก็หลายเด้อพี่น้องครัวหลาย ครัวข้าม สามขัวสี่ขัว เลยนี่ไปก็สิฮอดแก่งกอกพี่น้อง กันว่าเห็นกกตาลนี่แหละแม่นแล้วพี่น้องทางไปเมืองชลพี่น้องรู้จักโลดเอกลักษณ์เลยพี่น้องเอ้ย เอกลักษณ์ทางตัวนี้นะ งามอยู่ใด เป็นเอกลักษณ์ของเมืองชลเลยพี่น้องต้องมีกกตาลนี่ละแม่นโลด อันนี้ลดลงแล้วพี่น้องมื้อนั้นป๊าดตกขาวเต็มหมดเลยนี่ อันนี้ก็กลับเป็นสภาพเดิมแล้ว ลดลงแล้วนะ น้ำท่วมได้มื้อนั้น คนเวียดเป็นตาขยันเลยดิ ส่วนนี้ก็เป็นทางมาแต่เมืองชลเด้อพี่น้องเด้อ จากเมืองชลมาหาแก่งกอกเนาะ รีวิวเส้นทางไปนำพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้างๆ นี่เป็นเซ นี่พี่น้อง เซจำพร เซจำพรแหละนี่พี่น้อง เซน้อยนะ ฝนตกหน่อยหนึ่งก็ท่วมเนาะ ถ้าข้ามขัวนี่ไปก็สิเป็นแก่งกอกพี่น้อง กกตาลหลายๆ แคมๆ ทาง แล้วแม่นทางไปเมืองชล แม่นเนาะ เขาปะไว้เลยเด้อพี่น้อง เขาบ่ได้นั่นไว้ เขาไว้เป็นเอกลักษณ์เลย ทางก็สิแคบหน่อยหนึ่งพี่น้อง ทางไปเมืองชลนี่บ่ได้กว้างนะพี่น้อง แคบ แล้วก็รถเขาต้องระมัดระวังพี่น้อง โค้งก็หลาย 86 84 อันนี้กำลังข้ามขัวพี่น้อง ข้ามขัวจำพร ต่ำเลยพี่น้องมันเป็นพื้นที่ต่ำเนาะแก่งกอก ตกมาหนึ่งท่วมเนาะ มีข้ามเนาะแก่งกอกแล้วพี่น้อง ไป ตื่นแต่เช้าโพดเช้า อยากนอน ตรงไปนี่ก็จะเป็นตลาดแก่งกอกพี่น้อง ตอนนี้กำลังฮอดแก่งกอกพี่น้อง อันนี้ก็แล่นลงไปเดี๋ยวก็สิ พูดแล้วตลบรับสามพูดแล้วพี่น้อง ทางตัวนี้นะ